ธีระชัยครับผมรณกฤษจาก Mitihoon สวัสดีครับคุณธีระชัยครับ
ครับ
ครับคุณธีระชัยครับเรื่องขอบพระคุณอย่างสูงที่มีโอกาสวันนี้ได้เข้ามาสัมภาษณ์กับ Mitihoon เรานะครับ
ครับ
ครับคุณธีระชัยครับมันมีประเด็นสำคัญซึ่งตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตาอยู่คือเรื่องของ เอ่อธนาคารบางแห่งของอเมริกาที่มีปัญหาประสบปัญหา สภาพคล่องแล้วจนกระทั่งอาจจะต้องปิดกิจการหรือเปล่าเนี่ย แนวคิดตรงนี้คุณธีระชัยมองว่าสถานการณ์ตรงนี้มันมันจะอย่างลากลึกขนาดไหนหรือซีเรียสขนาดไหนครับ
ปัญหาตรงนี้นะฮะ
ครับ
มันเป็นปัญหา ไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะไม่ไม่ไม่ได้เกิดกับธนาคารขนาดใหญ่
ครับ
แบบอันดับ หนึ่งในหนึ่งในห้าอะไรเพราะเพราะอันนี้เป็น
ฮะ
ขนาดเรียกว่ารองลงมา
ครับ
แล้วเป็นธนาคารที่เหมือนกับเป็นธนาคารแบบระดับท้องถิ่นซะมากกว่านะฮะ
อ๋อ
ในในส่วนนี้นะครับ ถ้าเป็นธนาคารขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ
ถ้ามันมีการลงทุนในพวก พันธบัตร รัฐบาลอายุ ยาวๆอย่างเงี้ยนะครับเขาจะมีการซื้อประกันความเสี่ยงในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
ครับ อ๋อ
เหมือนกับว่ารองรับ ในแง่ของการบริหารความเสี่ยงเอาไว้
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาตรงนี้เนี่ยมันมันมันจะไม่เกิดกับไอ้ไอ้พวกธนาคารขนาดใหญ่เท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าธนาคารขนาดเล็กกันฮะแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งธนาคารที่ เรียกว่ามีลูกค้าอย่างอย่างอย่างกรณีนี้นะฮะเป็นธนาคารแบบเฉพาะกิจ
ลูกค้าท้องถิ่น
คือเน้นลูกค้า
อืม
ที่ที่ไม่ใช่ท้องถิ่นอย่างเดียวเน้นลูกค้าเฉพาะเฉพาะธุรกิจบางอย่างแต่อย่างอันนี้เป็นลูกค้าที่
ครับ
เป็นกลุ่มแบบสตาร์ทอัพในเรื่องของไฮเทคนะ
สตาร์ทอัพ ครับ
อันนี้อันนี้เป็นลูกค้าแบบเฉพาะกลุ่ม
อืม
แล้วก็ลักษณะของ เงินฝากของเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะเงินฝากก้อนใหญ่มาก
ครับ
นะฮะเป็น เวลามันเวลามันถูก run เนี่ยเวลามันมันมีคนวิ่งถอนเนี่ย มันจะถอนได้เร็ว
อืม
ไม่ไม่ใช่คนไปเข้าคิวถอนนะ
ฮะ
มันถอนกันทางแบบ online banking เนี่ย
อิเล็กทรอนิกส์ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเกิด run เนี่ยมันถึงกลายเป็นว่าภายในแค่วันเดียวมันก็เจ๊งละนะฮะ
ครับ
ปัญหานี้เป็นเป็นปัญหาเฉพาะ รายนี้อยู่พอสมควร
อืม
แต่ว่าขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะฮะในแง่ของไอ้การ ดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยของ
ครับ
ทางสหรัฐเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่ของของของสหรัฐอย่างเดียวของทาง ตะวันตกเนี่ยคือยุโรปแล้วก็ลามไปถึงญี่ปุ่นด้วยนั่นเนี่ย
ครับ อ๋อ
เขามีการกดดอกเบี้ยเนี่ยในระดับที่ต่ำเนี่ยเป็นเวลานานมากคือต่ำไม่ใช่ต่ำแบบแบบ
ครับ
แบบบ้านเรามันต่ำลงไปเกือบเกือบศูนย์
ครับ
แล้วเวลานี้มันมันปรับสูงขึ้นมาเนี่ยในระดับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ
ครับ
ตรงนี้มันต้องยอมรับว่ามันมันทำให้เกิดไอ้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 ลักษณะของการลงทุน การดำเนินธุรกิจเนี่ยในในตัวแบงก์เองและในตัวของลูกค้าเองเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันไปทำในเชิงสร้างความเสี่ยง
ครับ
โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว
ครับ
หรือเป็นการคาดการไว้ว่าการขึ้นดอกเบี้ยก็จะไม่ขึ้นอย่างเร็ว
ครับ
หรืออย่างมากนะฮะอย่าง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 ที่อย่างอย่างที่เกิดขึ้นจริง
ฮะ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะฮะต้องยอมรับว่ามันมีความเสี่ยง ซึ่งยังซ่อนอยู่ ในระบบการเงินทั้ง
อืม
สหรัฐยุโรปและญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่ายังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่ครับ
ฮะ เอ่อคุณวิชัยมองว่า มีมีโอกาสขนาดไหนที่มันจะลงลึกมากกว่านี้ฮะ
เอ่อคือ ขณะนี้นะ
ครับ
ทาง ทางการสหรัฐเนี่ยนะฮะ
อืม
ทาง ทางเฟดแล้วก็ทาง
เฟด
เอฟ ดี ไอ ซี เนี่ย
ครับ
ออกมาเนี่ยนะครับ ประกาศเนี่ยคือว่าคุ้มครองเงินฝาก
ครับ ฮะ
ของธนาคาร เรียกว่าทั้งระบบแล้วนะ
คือประชาชนฝากถอนเงินได้ฮะ
แล้ว ไอ้ตรงนี้ก็จะหยุดไอ้ข้อกังวลนะฮะแล้วก็
ครับ ฮะ
ทำให้ไอ้การถ่ายถอนเงิน
ครับ
ออกจากธนาคาร มันอาจจะมีนะฮะแต่ว่ามันก็เวลานี้คือเหมือนกับว่าเขาก็จะมีความสบายใจระดับหนึ่งว่า
อืม
มันมันมีการประกันเนี่ยจากทางรัฐบาล
ครับ
แต่ปัญหาคืออย่างนี้คือ ช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยถึงแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยนะฮะของทางเฟดเนี่ย มีการขยับสูงขึ้นเนี่ยจนเวลานี้มันสูงขึ้นไปในระดับ สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วเนี่ยก็ตามเนี่ยนะ
ครับ
แต่ไอ้ดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารเนี่ยมันไม่ได้ปรับตามขึ้นมา
อืมใช่
คือคือพูดง่ายธนาคารเนี่ย การหากินมันมันมันยากลำบากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็เขาก็ไม่สู้ในเรื่องของการ
ครับ
ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะระดมเงินฝาก
อ่า
แล้วพอมาเจอปัญหานี้นะฮะผมคิดว่ามันกำลังจะเกิดปัญหา
ครับ
ทำให้คนเลิกคิดว่าเอ๊ะ ไอ้แทนที่จะฝากธนาคารแล้วได้ดอกเบี้ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ เออทำไมไม่ไปเอาถอนออกมาจากธนาคารแล้วก็ไปเอาไปซื้อไอ้
ทำอย่างอื่นดีกว่า
เอาไปไปลงทุนที่เขาเรียกไอ้กองทุนรวมแบบ Money Market Fund เนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งเวลานี้ได้ได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทำนองเนี้ยนะฮะ
อืม
อ่าถ้าเกิดคนเนี่ยก็เริ่มคิดอย่างนี้นะฮะแล้วเรามีการพูดคุยกันเนี่ยเกิด เหตุการณ์แบบนี้มากๆเนี่ยเงินก็จะไหลออกจากระบบแบงก์
อืม
ไปอยู่ในระบบ Money Market Fund แล้วไอ้ระบบ
ฮะ
Money Market Fund เวลานี้เงินมันไปไหนมันก็วิ่งกลับไปแล้วไปไปฝากที่กลับกลับไปฝากที่เฟด ไอ้ตรงนี้มันจะทำให้เกิดความตึงตัวเนี่ยในในไอ้ตัวสภาพคล่องของระบบการเงินของของตัวระบบแบงก์นะฮะ
อืม ครับ อืม
เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์ขณะนี้ผมว่ามันมันยังมีไอ้ความเสี่ยงซึ่งยังไม่ปรากฏชัดเนี่ยอยู่ในในส่วนของตัวระบบแบงก์เอง
ฮะ ครับ
แล้วไอ้ที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือตัวของ ไอ้ไอ้ตัวระบบตราสารหนี้โดยรวม
ฮะ
คือคือมันมีพวก บริษัท เอกชนเนี่ยที่ออก พวกหุ้นกู้
หุ้นกู้ฮะ
นะฮะหรือ ตราสารหนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบ investment grade หรืออาจจะเป็น
ครับ
junk bond เนี่ย
ครับ
เนี่ยในในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ากำลังจะเจอปัญหาใหญ่ละ
อืม
เพราะว่าไอ้พวกตราสารหนี้พวกนี้เนี่ยนะฮะมันกำลังจะ ถึงกำหนดที่จะต้องมีการ roll over มีการต่ออายุ
ครับ
ไอ้เดิมเนี่ยออกในในอัตราเท่าไหร่เวลานี้มันจะต้องบวกเข้าไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์
อืมโอ้ต้นทุนการเงินพุ่งขึ้นเยอะเลย
โอ้โหอันนี้ อ่าอันนี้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 จะทำให้เกิดเกิดปัญหาใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยในในตัวไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรฮะตลาด
ฮะ ครับ
หุ้นกู้เอกชนเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ตรงนี้ต้องคอยจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ อืมเพราะ cost of fund มันจะสูงขึ้นมาเยอะเลยนะฮะอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
ถูกต้องครับ
ทีนี้คุณธีระชัยฮะว่าล่าสุดเนี่ยทางเฟดออกมาบอกว่า โอเคนะฮะดูแลเรื่องเงินฝากได้ประชาชนทุกคนสามารถจะเข้าถึงเงินฝากได้ที่ล้มไปแต่เฟดไม่ ไม่เข้าไปค้ำสถานะธนาคารที่ปล่อยให้ล้มก็ล้มไป แบบนี้เนี่ย
คืออย่างนี้
ครับ
เขาหมายความว่าเขาเขาเขาลอยแพ
ครับ
เหมือนเหมือนกับที่เราทำในในอดีตเนี่ยนะ
ครับ
เขาลอยแพ ไอ้ ไอ้ผู้ถือหุ้นนะฮะแล้วก็ลอยแพ
ครับใช่ใช่
ผู้ที่ถือหุ้นกู้ของธนาคาร
อืม
นะฮะ คือคือพูดง่ายๆอะไรที่เป็นทุนที่เราเรียกว่า tier หนึ่ง tier สองเนี่ยของธนาคารเนี่ย
ฝั่งทุน อ่า
ต้องเข้ามารับผิดชอบเต็มที่
ครับ
แต่ว่าเขาดูแลเฉพาะผู้ฝาก
อ่า
แต่ว่าตรงนี้มันก็ยังมีปัญหาอีกประการหนึ่งนะคือคือจะเอาเงินจากไหน
ครับ ครับ
นะฮะ ตรงนี้นะฮะเดิมเนี่ยสมัยโอบามาเนี่ยเขาออกกฎหมายออกมา
อ่า
ว่าถ้าหากว่าเกิดวิกฤตเนี่ยแล้วรัฐบาลจำเป็นจะต้องเอาเงินจากระบบเนี่ยเข้าไปช่วยอุ้มเนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้ทำได้ให้รัฐบาลทำได้แต่ให้ไม่ให้รัฐบาลเนี่ยเข้าไปเป็นคนแบกภาระ
ครับ
เขาจะให้ไอ้ตัว ระบบแบงก์เนี่ยนะฮะจะต้องเก็บเงินมาคืนรัฐบาลเนี่ยนะฮะในอนาคต
อืม
เนี่ยหลักการเนี่ยนะฮะผมก็เลยเอามาใช้จำได้ไหมว่าตอนผมเป็นรัฐมนตรีคลังสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ย ทางธนา ทางทางรัฐบาลไทยเนี่ยมีภาระหนี้จากไอตอนเกิดวิกฤตเนี่ย ค้างอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท
ครับ
นะฮะ ก็มีปัญหาว่ามันเป็นภาระที่ทางกระทรวงคลังตอนนั้นนี่ต้องต้องจ่ายดอกเบี้ยปีหนึ่งเนี่ยสี่สี่หมื่นห้าหมื่นล้านเนี่ยอยู่เรื่อยๆ
อ่า
แล้วก็ต้อง พยายามหาเงินเนี่ยมาเพื่อจะชำระหนี้ซึ่งมันก็กลายเป็นภาระต่อประชาชนทั้งประเทศ
ครับ
ผมก็เอาไอเดีย ของไอ้ทางโอบามาเนี่ยแหละมาแล้วก็ออกขอให้ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยออก พระราชกำหนดเนี่ยโอนไอ้ภาระหนี้เนี่ย หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเนี่ยไปอยู่ที่กองทุนฟื้นฟูกลับไปอยู่ที่กองทุนฟื้นฟูนะฮะแล้วก็ให้ไปเก็บเงินเนี่ยจากระบบแบงก์เนี่ยนะฮะ
อืม ฮะ ครับ
เข้ามาค่อยๆผ่อนชำระเวลานี้ก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวเลขมันลดลงไปเหลือประมาณสักหกเจ็ดแสนล้านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเนี่ยมันเป็นแนวคิดเดียวกันเนี่ยว่าว่าในในอนาคตนั้นเนี่ยนะฮะตัวระบบแบงก์เนี่ยจะต้องมีการควักกระเป๋ากันออกมาเนี่ย
อืม อืม ครับ ฮะ
เพื่อที่จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ครับ
อ๋อครับแล้วแล้วณจุดตรงนี้เนี่ยในมุมมองของธีรชัยเองมองว่า เราจะต้องกังวลกับสถานการณ์ในอเมริกามากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับสถานการณ์บ้านเราครับ
คือสถานการณ์เนี่ยในอเมริกาในยุโรปเนี่ยผมว่าไม่น่าไว้ใจเพราะว่า
ครับ
มีการ กดดอกเบี้ยไว้ต่ำนานขนาดนั้นเนี่ยนะฮะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยกลับขึ้นมาสูงเนี่ยนะฮะ
อืม กระชากขึ้น อ่า
แล้วสูงเนี่ยอย่างชนิดที่เรียกว่าสูงเร็วเกินไป
ครับ
สูงมากเกินไปเร็วเกินไปเนี่ยจนไม่ได้ปล่อยให้ตลาดเขาปรับตัวเนี่ยนะฮะ
อืม
ผมว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมันมันมีปัญหาที่ซ่อนอยู่แล้วมันจะค่อยๆโผล่มาเนี่ยเขาเรียกว่าไม่น้อย
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะฮะลักษณะของของของการปรับตัวอันนี้เนี่ยเราเราต้องไม่ลืมว่าอย่างยุโรปเนี่ย
ฮะ
ตัวเลขล่าสุดนั้นเนี่ยพอเข้าไป sanction รัสเซียเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวค่าใช้จ่ายในเรื่องของไฟฟ้า ของพลังงานของครัวเรือน มันขึ้นไปเนี่ย
มันสูงขึ้น
เทียบกับก่อนสงครามเนี่ยมันขึ้นไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
โอ้ครับ
อุตสาหกรรมก็แย่เพราะว่าไอ้ตัวไอ้ตัวต้นทุนไอ้พวกพลังงานเนี่ยของเดิมที่ทางยุโรปพึ่งรัสเซียเนี่ยมันต่ำเวลานี้มันกลับขึ้นมาสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าสถานการณ์ยุโรป
ฮะ ครับ
มันเปลี่ยนไปอย่างนี้นะแล้วระบบแบงก์มันจะไม่มีลูกหนี้
อืม
เอ็น พี แอล โผล่ขึ้นมาเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
ปัญหาในยุโรปเวลานี้ก็ต้องต้องคอยติดตามระมัดระวัง ญี่ปุ่นก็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 เช่นกันเพราะว่า
ครับ ครับ
กดดอกเบี้ยไว้ต่ำนานแล้วเวลานี้เนี่ยเขากดไม่ไหว เขาเริ่มผ่อนคลายเนี่ยที่ เดิมมีกฎเขาภาษาอังกฤษใช้ว่าคำว่า yield curve control
ครับ
คือพูดง่ายๆรัฐบาลประกาศในทางทางทางธนาคารชาติญี่ปุ่นประกาศว่า พันธบัตรสิบปีดอกเบี้ยจะต้องไม่สูงเกินกว่าเท่านี้ถ้าสูงเกินกว่านี้นะเขาเขาเขาเรียกว่า
อ่า
เปิดโต๊ะรับซื้อไม่อั้นอะไรทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
ลักษณะอย่างนั้นเนี่ยเวลานี้เขาผ่อนคลายเมื่อเมื่อเมื่อไม่ไม่
อืม
ไม่นานนะเนี่ยเขาก็ประกาศขยับขึ้นมาเนี่ยรู้สึกประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าหากว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยใน ในยุโรปในในสหรัฐเนี่ยมันอาจจะบีบให้ทางให้ทางญี่ปุ่นเนี่ยต้องมีการปล่อยตรงนี้ให้มันให้มันฟรีมากขึ้น
ฮะ อืม ครับ
ไอ้ตรงนี้มันจะทำให้เกิด ปัญหาก็เรียกว่าน้ำลดตอผุด
ครับ
ในในในญี่ปุ่นไม่แพ้ในสหรัฐและก็ในยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยในในช่วงปีสองปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะ
อืม
เศรษฐกิจโลกแล้วก็ตลาดเงินตลาดทุนของโลกเนี่ยมันจะมีความผันผวนสูงแล้วแล้วก็จะเป็นปัจจัยหลักที่ประเทศไทยนี่ต้องต้องคอยติดตามระมัดระวัง
ครับ อืม ฮะ ความเสี่ยงของธนาคารในประเทศไทยเราตอนนี้เนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนฮะเพราะว่าตอนนี้หุ้นแบงก์เองอะแบบ panic ลงกันลงมาขนาดนี้ฮะ
ผมว่าไอ้ไอ้ไอ้ในแง่ของตัวแบงก์ในไทยเนี่ยยังยังยังไม่น่ากังวล
ครับ
เอ่อของไทยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยที่ที่มีปัญหามากหน่อยก็จะเป็นไอ้ไอ้นี่ฮะหนี้ครัวเรือนซึ่งอาจจะมีสัดส่วนสูง
ครับ ครับ
แล้วเราต้องยอมรับนะฮะว่าถ้าหากว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอตัว รายได้ครัวเรือนลดลงหรือการจ้างงานมันไม่มั่นคงเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็ในแง่ของหนี้ครัวเรือน
อืม อืม
มันอาจจะทำให้เกิดตัวเลข เอ็น พี แอล เนี่ยในในในระบบแบงก์เนี่ยสูงขึ้นมา
อืม ครับ
แต่ว่าผมว่ายังไงก็ตามเนี่ย ใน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 ส่วนของประเทศไทย เราไม่ได้ไม่ได้กดดอกเบี้ยไว้ต่ำจนกระทั่งมันทำให้เกิดการ
อืม
การเก็งกำไรนะฮะการ ลงทุนหรือทำอะไรเนี่ยที่มีลักษณะเป็นการ
ครับ
เป็นการ อะไรบิดเบือนความเสี่ยงอะไรเนี่ยมามากมายเกินไปเพราะฉะนั้นผมว่ายังยังยังไม่มีอะไรที่น่าน่าเป็นห่วงนะ
ฮะ ฮะ แสดงว่าบ้านเราเราจัดการของเราได้นะฮะเราไม่ต้องไปกังวลแบบเดียวกับอเมริกานะฮะ
ขณะนี้ผมว่ายัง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 ไม่มีปัจจัยอะไรน่าเป็นห่วงแต่ว่าที่ที่ต้องคอยติดตามก็คือว่าพอสถานการณ์
ฮะ
เศรษฐกิจโลกเนี่ยมีชะลอลงนะฮะ
ครับ
แล้วแล้วเรากำลังจะมีรัฐบาลใหม่รัฐบาลใหม่เนี่ยเป็นมวยหรือเปล่าในการที่จะวางนโยบายที่จะรองรับ
อ่า อืม
ไอ้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ถ้าหากว่ารัฐบาลใหม่ไม่เป็นมวย
ครับ ครับ
เรียกว่าต่อยมวยไม่เป็นนะฮะแล้วในที่สุดเนี่ย
ฮะ
เดินไปเดินมาในที่สุดอาจจะโดนเศรษฐกิจโลกเขา หมัดเข้าปลายคางเกิดนอกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกระทบ
อืมอันนี้
ไปทั้งตลาดทุนทั้งระบบ
ครับผม
ระบบแบงก์ในไทยเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้
ครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องจับตากันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณคุณธีระชัยมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนักทุนฮะก็ได้ข้อคิดนะฮะแนวคิดจากคุณธีระชัย ภูวนาถนรานุบาลนะครับท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังก็มองแล้วว่า ประเด็นที่เกิดขึ้นในอเมริกาเนี่ย นี่เป็นแบงก์ขนาดเล็ก แล้วก็แบงก์ไทยเราแข็งแรงเพราะฉะนั้น เราคงไม่ได้ไปกังวลว่าภาพมันจะออกมา จนน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะซึ่งก็เอออย่างนี้ก็ก็ใช้ได้นะ ผมคิดว่าบ้านเราก็น่าจะ safe พอสมควรนะครับ นะนั่นครับผมว่าฟังดูแล้วก็คลายกังวลไป ไปพอสมควรเลยล่ะท่านดูนะฮะ